บ้านสวยติดแกรมแถมข้ามถนนถึงโรงเรียนนานาชาติบริติชสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาพบกันกับกุ้งอสังหาภูเก็ตนะคะวันนี้กุ้งพาทุกคนมาอยู่ในหมู่บ้านหรูนะคะคือหมู่บ้านบุราสิริเกาะแก้วนั่นเองนะคะซึ่งทำเลตรงนี้นะคะก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนานาชาติบริติชนั่นเองค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะเนื้อที่อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสามศูนย์ ตารางวาเขามีด้วยกันทั้งหมดสามห้องนอนสามห้องน้ำจอดรถในบ้านได้สองคันนะคะในส่วนนี้เราได้ทำการรีโนเวทบ้านแล้วนะคะพอเข้ามานะคะก็จะเจอกับโรงจอดรถและฝั่งนี้นะคะฝั่งขวามือตรงนี้ก็ทำการจัดสวนลงต้นไม้ให้คุณผู้ชมสวยงามแบบนี้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าร่มรื่นพอสมควรเลยและแอบบอกนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะหน้าบ้านของเราไม่ชนใครด้วยค่ะคุณผู้ชมในส่วนของสวนนะคะก็ทำยาวนะคะด้านข้างไปจนถึงโซนบริเวณหลังครัวเลยนะคะเดินผ่านมาทางนี้นะคะก็เจอกับโรงจอดรถในร่มนะคะสามารถจอดรถในบ้านได้ทั้งหมดถึงสองคันพื้นที่เหลือเฟือด้วยความที่เขาเป็นบ้านเดี่ยวนะคะสามารถเดินลัดเลาะอ้อมนะคะรอบบ้านทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถใช้พื้นที่ใช้สอยบริเวณด้านข้างทำประโยชน์ได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณด้านข้างและบริเวณด้านหลังบ้านนั่นเองค่ะซึ่งสามารถต่อเติมครัวก็ทำได้ด้วยนะคะและโซนตรงนี้กุ้งก็เปิดประตูเข้ามายังพื้นที่บริเวณในบ้านแล้วนะคะเปิดเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับห้องน้ำอยู่ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก่อนห้องน้ำค่อนข้างใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานในห้องน้ำนะคะครบถ้วนเลยและกระจกของเขานะคะก็จะเป็นบานใหญ่ชนเกือบถึงฝ้าเลยนะคะสามารถอาบน้ำจากห้องน้ำตรงนี้ได้ด้วยค่ะและผ่านมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของครัวนะคะที่นี่มีครัวให้คุณผู้ชมทั้งหมดสองครัวตรงนี้เป็นครัวฝรั่งนะคะก็มาพร้อมกับเคาน์เตอร์นะคะซิงค์อ่างล้างจานต่างๆมาให้ครบและก็มีตู้เย็นนะคะแถมให้คุณผู้ชมด้วยหนึ่งเครื่องนั่นเองค่ะ
และถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองนะคะก็จัดมาให้คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะในส่วนของผนังบ้านนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะเป็นบานกระจกซะส่วนใหญ่นะคะทำให้แสงสว่างส่องเข้ามาในบ้านค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ร้อนนะคะเพราะว่าฝ้าเพดานของบ้านค่อนข้างที่จะสูงนะคะด้านข้างก็ลงเป็นสวนเป็นต้นไม้ให้เรียบร้อยนะคะและในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของโซฟาที่นั่งรับแขกนั่นเองนะคะมาพร้อมกับโซฟาไซส์ตัว แอล แบบนี้ติดตั้งทีวีต่างๆให้คุณผู้ชมเรียบร้อยนะคะแล้วก็สามารถเปิดประตูตรงนี้นะคะซึ่งเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะออกไปชมนะคะพื้นที่สวนบริเวณหน้าบ้านของเราแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาจ้างจัดสวนมาสวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะและส่วนถัดไปนะคะเดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนเข้าไปดูในส่วนครัวหลักของตัวบ้านนะคะก็มีประตูปิดกั้นแบบนี้ค่ะป้องกันกลิ่นนะคะครัวของเขาก็จะมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวนะคะฟังก์ชันต่างๆตรงนี้มีการติดตั้งฮูดดูดควันเตาไฟฟ้าให้คุณผู้ชมนะคะนี่มาพร้อมกับซิงค์อ่างล้างจานแบบนี้แล้วก็สามารถเปิดประตูตรงนี้ไปยังพื้นที่บริเวณด้านหลังครัวได้ซึ่งถ้า
ใครหลายๆคนชอบครัวใหญ่ก็สามารถต่อเติมได้ และตรงนี้เป็นพื้นที่ของชั้นสองนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะคุณผู้ชม หลังม่านตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ เป็นประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่นะคะ ออกไป take view บริเวณด้านหน้าได้นะคะ ก็มีการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์บางส่วนมาให้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นโซน walk in closet นะคะ ซึ่งถูกใจมากๆเลย เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะคะ built in เต็มพื้นที่ให้คุณผู้ชมแบบนี้เรียกได้ว่ามีตู้ให้เก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ และตู้นี้คุณผู้ชมมาดูนะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็มีลิ้นชักนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกตู้เซฟขนาดเล็กไว้ให้คุณผู้ชมเก็บสิ่งของที่มีค่าของเรานะคะ จากมุมตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า ตู้เสื้อผ้านะคะเขาให้มาจุกๆ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย และในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ ห้องน้ำแบ่งโซนพื้นที่นะคะ โซนแห้งโซนเปียกให้คุณผู้ชมเป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มีช่องรูระบายพัดลมต่างๆนะคะ ระบายอากาศในห้องน้ำทำให้ตัวห้องน้ำเนี่ยไม่ชื้นนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ โซนอาบน้ำนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ทุกคนก็จะเจอกับตรงนี้ก่อนก็เป็นห้องน้ำนะคะ ที่ห้องนอนสอง สามสามารถมาใช้ร่วมกันนะคะ ห้องนอนสอง สามนะคะ เป็นห้องนอนไซส์ขนาดเล็กนะคะ วางเตียงไซส์อยู่ที่ประมาณห้าฟุตได้นะคะ ขนาดห้องต่างๆ และการจัด prop นะคะ ก็ทำให้คุณผู้ชมนะคะ เป็นแบบนี้ทั้งสองห้องเลยสำหรับราคาค่าตัวบ้านหลังนี้นะคะ หมู่บ้านบุราสิรินะคะ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจหาบ้านอยู่โซนทำเลเกาะแก้วนะคะ เป็นบ้านในโครงการนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยค่อนข้างที่จะดีมีส่วนกลางครบ ก็สามารถทักทายกุ้งเข้ามาตามข้อมูลที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ